พ่อตายในระหว่างที่ลูกยังไม่คลอด ลูกจะมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อหรือไม่ ทนายมีคำตอบ สวัสดีครับ ผมทนายเบียร์ ทนายความ จังหวัดสกลนครและนครพนม วันนี้เรามารู้จักกับกฎหมายใกล้ตัว ที่รู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ หลายๆท่านคงมีข้อสงสัยนะครับ ว่าเมื่อพ่อตายในระหว่างที่ลูกยังอยู่ในยังไม่ได้คลอดนะครับ ลูกจะมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อหรือไม่ ก่อนอื่นเราต้องมาดูว่าการเป็นคนตามกฎหมายนั้นเป็นยังไง แล้วกฎหมายบัญญัติไว้ยังไง สภาพบุคคลตามกฎหมายนั้นนะครับ ต้องคลอดและอยู่รอดเป็นทารกนะครับ ดังนั้นถ้าคลอดแล้วตายในระหว่างที่อยู่ในครรภ์ของแม่นะครับ ก็ถือว่ายังไม่มีสภาพบุคคลตามกฎหมาย หรือถ้าตอนที่ยังอยู่ในครรภ์นะครับ ยังดิ้นอยู่ และต่อมาก็ตาย ก็ถือว่ายังไม่มีสภาพบุคคลตามกฎหมายนะครับ แล้วทนายครับ แล้วคลอดขนาดไหนถึงว่าคลอด แล้วตายขนาดไหนล่ะครับ ถึงว่าตาย ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะครับว่าคลอดขนาดไหนถึงว่าคลอดนะครับ อ่า โดยหลักโดยทั่วไปนะครับ หลักจะยึดถือตามทางการแพทย์เป็นสำคัญนะครับ กล่าวคือเด็กที่คลอดออกมานะครับ ต้องคลอดออกมาทั้งตัวแล้วเท่านั้น และมีการหายใจและหัวใจเต้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาที ก็ถือว่ามีสภาพบุคคลตามกฎหมายแล้วนะครับ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้ว ออกมาเป็นก้อนเนื้อไม่มีชีพจร ก็ถือว่าไม่เป็นบุคคลตามกฎหมายนะครับ หลายๆท่านคงจะสงสัยกันนะครับว่า แล้วมันมีผลอะไรกันหนักหนานะครับว่าแค่ตายก่อนตายหลัง ตายเร็วตายช้า มีผลอะไรนะทนายมีคำตอบนะครับ มีผลเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเมื่อเด็กเกิดมาแล้วเด็กก็จะมีสิทธิ์ต่างๆ ตั้งแต่ที่เด็กยังอยู่ในครรภ์หรือเด็กยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำนะครับ ก็ตั้งแต่ปฏิสนธิกันนะครับ พูดตามคนทั่วไปตั้งแต่ปฏิสนธิกันนะครับ ก็ตั้งแต่นู่นแหละครับ เด็กก็จะมีสิทธิ์ได้รับ แล้วสิทธิ์อะไรตามกฎหมายมีอะไรบ้างนะครับ ก็สิทธิ์ที่จะได้รับมรดกของพ่อนะครับ ถ้าหากเด็กนั้นไม่ได้ตายก่อนที่จะพ่อเสียชีวิต ถ้าหากพ่อตายก่อนที่เด็กยังอยู่ในครรภ์อยู่ แล้วต่อมาเด็กที่อยู่ในครรภ์คลอดออกมา ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็ถือว่าเป็นผู้รับมรดก และการรับมรดกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามกฎหมายต่อไปครับ ดังนั้นหากเกิดแล้วค่อยตายก็มีสิทธิ์รับมรดก แต่ถ้าตายก่อนเกิดก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดก หลายๆท่านคงจะมีข้อสงสัยว่า หากมีคนมาทำร้ายจนได้รับอันตรายระหว่างที่ยังอยู่ในครรภ์ แล้วจะมีเด็กจะมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้ไหมครับทนาย อ่า นอกจากตัวของคุณแม่ที่จะมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนจากผู้กระทำละเมิดได้แล้วนะครับ เมื่อเด็กคลอดออกมา ยังมีสิทธิ์ฟ้องร้องการกระทำละเมิดในขณะที่ตนยังอยู่ในคลอดด้วยเช่นกันนะครับ ทนายครับ แล้วตายขนาดไหนนะครับ ถึงเรียกว่าตาย ทนายจะตอบบอกให้นะครับว่า คุณหมอสมัยนี้นะครับ เป็นคุณหมอที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เพราะว่าสามารถยื้อการเต้นของหัวใจ และการทำงานของปอดได้ด้วยเครื่องปั๊มหัวใจ เครื่องช่วยหายใจ หรือการใช้ยากระตุ้นจนสามารถทำให้อวัยวะต่างๆเหล่านั้นนะครับ สามารถทำงานได้อีกระยะหนึ่งนะครับ แต่สิ่งเดียวที่คุณหมอท่านไหนในโลกนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะยื้อไว้ได้ก็คือสมองเอง สมองนะครับ เมื่อสมองถูกทำลายลงไปแล้วนะครับ ไม่มีทางที่จะฟื้นกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ดังนั้นนะครับ เกณฑ์ชี้วัดตามกฎหมายปัจจุบันจึงถือว่าเมื่อแกนสมองตาย ผู้นั้นก็ถือว่าตายนะครับ ไม่ใช่ว่าดูเพียงแค่ว่าลมหายใจหรือการหายใจการกระพริบตานะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าทนายจะมาพูดเรื่องอะไร